อย่าให้ความสำเร็จในงานกลบเสียงหัวเราะของลูกนะคะ เข้าใจเลยค่ะ ว่าลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำและบางครั้งเนี่ยเราก็เผลอโฟกัสงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ทั้งๆที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดอยู่ข้างๆเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกปิดเทอมอยู่เนี่ยแล้วเราก็จะต้องทำงานไปด้วยแน่นอนค่ะ งานก็จะต้องได้ประสิทธิภาพ เลี้ยงลูกก็จะต้องได้ประสิทธิผลด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราควรแบ่งเวลาเบรก หรือเวลาอันสั้นเนี่ยให้มาคุยกับลูกได้บ้างนะคะ เช่น สมมุติว่าเราโฟกัสทำงานนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงถึง สิบสองนาฬิกา สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายสาม ถ้าทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วกินข้าวเที่ยงด้วยกันกับลูก ขอให้เวลานี้เป็นเวลาที่มีคุณภาพมากที่สุดนะคะ อย่าเอาเรื่องงานมาคิดพักคือพักค่ะ อยู่กับลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่งบนโต๊ะกินข้าว ไม่ควรมีโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำค่ะ เพื่อให้เราอยู่กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพเลี้ยงลูกให้มีประสิทธิผลได้อย่างแน่นอนค่ะ